อัปเดตฟีเจอร์ใหม่จาก POSPOS รองรับระบบ Kiosk ได้ 2 รูปแบบทั้งแนวนอนและแนวตั้ง เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานทำให้สามารถเลือกการใช้งานโหมด Kiosk จาก POSPOS ในรูปแบบที่เหมาะสมกับพื้นที่และลักษณะการใช้งานภายในร้าน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแนวตั้งสำหรับเมนูอาหารที่ยาว และแนวนอนสำหรับการแสดงรูปภาพสินค้าและโปรโมชั่นที่โดดเด่น สามารถนำมาประยุกต์ใช้กับเครื่อง POS ได้หลากหลายเลย พร้อมรองรับการแสดงผลมากมายไม่ว่าจะเป็นการแสดงรายการสินค้าและราคา การแสดงตัวเลือกสินค้าเพิ่มเติม หรือการแสดง QR code สำหรับการชำระเงิน ก็สามารถทำได้อย่างลงตัวทั้ง 2 รูปแบบ และยังสร้างประสบการณ์ที่ดีให้แก่ลูกค้าทำให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะใช้งาน Kiosk ในรูปแบบใดก็ตาม และนอกจากนี้ระบบ Kiosk จาก POSPOS ก็ยังสามารถเก็บข้อมูลลูกค้าสมาชิก CRM ได้อย่างง่ายดายตัดสต็อกสินค้าอัตโนมัติ และดูยอดขายรายวัน เดือนปีได้อย่างเรียลไทม์อีกด้วย หากร้านค้าใดสนใจใช้งานระบบ Kiosk ในรูปแบบแนวนอนและแนวตั้งจาก POSPOS แบบนี้ สามารถติดต่อทีมงานได้ตามช่องทางนี้เลยค่ะ